โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้มาอยู่กันในกับ Warz Server
พี่ขายดิพี่ผมมันมีให้ของ กูขายทิ้งไปหมดแล้วเพื่อนเลยแต่แม็กจีสามหกเนี่ย
สยาม เอ็ม เอ็ม โอ Return กันอีกแล้วนะครับ
ขอยี่สิบเอ็ดแม็กพี่มีปะแล้วตีเอาจีแม็กให้กูดิมีปะยี่สิบเอ็ดแม็ก
ก็วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรนะครับผมก็ มาเปิดกล่องให้ดูกันกันนะครับผมหนึ่งร้อยใบนะครับ
มามาเพื่อนใครจะเอาซีแม็ก
ก็ มีคนสปอนเซอร์เข้ามาหนึ่งร้อยกล่องนะครับ ให้มาเปิดนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะผมก็แปะลิงก์เฟซให้ก็ตามนี้นะครับ
ใครเอาซีแม็กคนไหนแล้ววะ
แล้วก็มีคนที่อ่า donate ตู้ไข่ให้ด้วยนะนะครับเป็นตู้แรก็เฟซตามนี้นะครับยังไงขอบคุณ
นี่นี่นี่ขายสิบบาทใครบ้าง
ไหนพี่
มากนะครับผมสำหรับการสนับสนุนหรือว่า ให้มารีวิวเปิดอะไรขำๆนี้นะ
ไม่ขายมี
อ้าว
นะครับผมก็มา เปิดให้ดูกันดีกว่าหนึ่งร้อยใบนะผมว่า
มีมีใครขายซีแม็กไหมพี่มีสิบบาท
เนี่ยเนี่ยผมโดดอยู่เนี่ยมาดิ
ได้อะไรกันบ้างนะครับผมก็เปิดเลยนะครับ
ขายเท่าไหร่อ่ะครับยังไง
ถือมีดฟรี
โอ้ safe zone นี่แบบ
เท่าไหร่อ่ะพี่
ยังมีคนยืนเล่นกันอยู่นะตอนนี้ยังซื้อขาย
ก็แบบที่เองบอกเมื่อกี้ไง
ไม่ผมเพิ่งผมเพิ่งเข้ามา
หาของเล่นกัน นี่ตีสามแล้วนะนะครับทุกคน นะครับเรามาเปิดดีกว่าอ่ะชิ้นแรกมาแล้วผมมีด สองไว้หกอึ๊บ อึ๊บ โอ้ถ้าผมเปิดเกลืออย่าว่าผมนะครับ <laughs> อุ้ยมีพัน มาแล้วสี่สิบบาทนะฮะโอเคอยู่ คือถ้าสิบกล่องไม่พันอุ้ย
พี่ครับมีเซตเวลขายไหมพี่
ผมว่าคุณดวงดีแล้วล่ะครับคนที่สปอนเซอร์เนี่ย
มี มีแค่เนี้ยมาดูเทดิอยู่ไหน
สุดยอด
ไหนพี่ไหนอ่ะคนไหน
อืม
อ๋อเองเหรอ
หัวพันมีดพันมาแล้วอะ
ฮัลโหลครับมีครับพี่
หมดแล้วเนี่ย
มีครับมีครับคนไหนครับ
ยังไม่ยี่สิบกล่องเลยนะ
หมดแล้วเนี่ยมันหัวเศษอะ
แต่มัน
คนไหนครับพี่
กลัวเขาเกลือวะ
สิบบาท
คนไหนรับครับ คนไหนรับ
ถ้าหลังๆเกินนี่จบเลยนะเดี๋ยวผมคัดของไว้ให้นะครับก็
เออพี่รอรอเดี๋ยวเดี๋ยวมีเยอะกว่านี้ค่อยมาขายไหม
คนไหนรับเวลหกอะฮัลโหล
ตามนี้นะปืนนี้ไม่ดีนะปืนนี้
มีเยอะใน
ผมผม
ปืนกลนะ
ตู้อะ
ครับผมครับกระเป๋าไม่พออะพี่พี่มี
แต่ผมว่ามันไม่ดีหรอกมันสวยเฉย
ไหนอะพี่คนไหน
กี่เซตอ่ะเอานิด
คนไหน
เบาเสียงหน่อยครับเบาเสียงหน่อย
เดียวนิดเดียว คืออะไร
คนไหนวะเนี่ย
คนไหนวะขายขาย
อืมร้อยเก้าสิบ
คนไหน
ใช่ปะวะไม่ใช่
หัวแดงหัวแดง
ซอง scatter นะครับผมก็เล่นได้นะซองนี้แต่ผมมองว่ามันไม่ได้ดีอะไรนะครับ
ผมมียี่สิบกล่อง
เปิดไปครับผม
มีเยอะอยู่
เอา
เราหาของที่ดีที่สุดในกล่องกันดีกว่าว่าคืออะไร
เอา ตัวปืนหรือว่าอะไรครับ
หัวตัวปืนนะหัวตัวปืน
ก็คงเป็นพวกของประกันนะครับอ่าหัวเจ็ดห้ามานะครับก็เป็นหัวนี้
เอ่อกับค้านะพี่ร้อยเก้าสิบ
เอาเวียนร้อยสามสิบไปไหนเอาเอาเอาหมดเลยเอาเอา
<coughs> ใครครับเนี่ย
เอาค้า
สี่ร้อยก็ได้
ปึ๊บ
ค้านะพี่
ปึ๊บ
โลสามร้อย
พี่คิดราคาเลยได้ไหมผมเอาหมดเลยอะ
ปึ๊บ อืม
ได้ได้ได้
อืมชาแปะมาเต็มปืนกลมาอีกแล้วผมไม่เก็บนะครับปืนกลผมว่า
เอ่อ
ไอ้มีสี่แม็กขายไหมพี่
ผมไม่ได้ใช้
แบบ จะไปฟาร์มบอสอะ
เก้าห้าครับได้เก้าห้าไหม
อืม
พอวัน
เขาพูดอะไรวะ
จาน พี่เดี๋ยวรอแป๊บ
จึ๊บ
แม็กร้อยเหรอพี่
นึงนะพี่เดี๋ยวผม
จึ๊บ
ได้ครับได้
ผมนับอยู่ว่ามีเท่าไหร่พี่
เฮ้ย
ได้ครับ
ตอนนี้เราได้แปดศูนย์ไอ้กระเป๋าเนี่ยผมว่าดีนะมัน
เอาแม็กร้อยเก้าห้าไหม
ได้ครับ
ใส่แล้วมันจะติดตรงข้อข้อมือนะครับมันเหมือนแบบ
ผมจะไปฟาร์มบอสผมเล่นใหม่ ผม รับโล่แบบ
คล้ายๆไม่ไม่ได้ใส่กระเป๋า ใครมีก็ลองใส่ดูนะผมเปลี่ยนไม่ได้นะถ้าเปลี่ยนของตกมาเลยนะไม่ได้นะครับ เกลือจัง
มีปืนอะไร
ชมหน่อยไม่ได้อ่ามีดพันมามาอีกอันแล้วนะผมก็
ห้า
ถามว่าคุ้มไหมผมมองว่ายังนะฮะตอนแรกก็คุ้มตอนนี้ไม่ละ
เอามีดไหม
คือต้องหาของดีหน่อยนะครับ
ผมมีมีดได้ผมมีเพื่อนให้มามันฝากได้ปะ
ซึ่ง ยังไม่มีอะไรดีมีแค่ของพันอ่าอันนี้ปืน
ไม่รู้อ่ะ
สามร้อยใหม่
damage เท่าไหร่อ่ะ
เป็นสไนเม็ดเดียวเนาะ damage สองร้อยสามสิบ
ร้อยห้าฟังได้
นะ
ห้าฟังได้
อันนี้ก็ได้อยู่นะฮะแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่
มีมีดตัวอาม่าใครเอาบ้าง
มีใครมี
เราตามหานะครับสิ่งที่เราตามหาก็คือเป็น
มีไหม
สิบห้าบาท
ของที่แพงอ่าตัวเจ็ดแปดมานะครับผมก็มีราคาอยู่นะฮะ
นี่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 เดเดมา
ก็ได้ประมาณนี้ละ
แนวผมขอ
นี่เดไอเดมานี่
หัวไปไหนละหัวเจ็ดห้า
เติมแม็กเกม
ตัวเดียวตัวเดียว
นี่ไงเอาผมใส่อยู่โอเคนี่ครับผม
ผมมี มีสิบบาท
โอเค
ใช่ใช่ใช่สิบบาทนะ
เปิดไปยี่สิบกล่องสุดท้ายอ่าสกายยี่สิบกล่องนะครับเป็น อ่าของในกล่องนะครับ
เลขอะไร กำลังดู
ก็ถามว่าปืนได้ดีไหมผมมองว่า
อะไรไปขายง่าย
มัน มันยังไม่ดีอะนะแต่ถ้าเกิดปืนเนี้ยมันเอาไป craft แล้วเอามันเอาไปเพิ่ม damage หรือว่าตีบวก
ผมมี แล้วมาเก็บไว้เล่นกัน
เพื่อเพิ่มอัตราการลั่นหรือ damage ได้เนี่ยหลายๆกระบอกผมว่าดีนะ มันจะได้มีราคานะปืนเนี่ย
ได้
ถ้าเกิดเป็นสยามแต่ก่อนเนี่ยคือปืนนี่แรงมากนะกับสกายี่สิบเอ็ดนะครับ
สองร้อยตอนนี้เหลือ
แต่อันนี้ผมเปิดยังไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
อันนี้ก็พอเล่นได้นะครับลูกสอง ก็
ยาแม็ก
ยังไม่มีอะไรที่ผมมองว่ามัน
โอเคพี่โอเค
หัวหมดแล้ว
คุ้มนะครับ
จะเติมแบงค์ไว้ก่อน
ไม่ติดระเบิดตังแล้ว
ผมเจอพี่ท้าแป๊บนึงคืออยากจะ
เจ็ดห้ามาครับ ได้หัวตัวเจ็ดห้ามาเซตหนึ่งเจ็ดแปดเซตหนึ่งเนาะ อันนี้ เอ เค เอ็ม นี้ผมมองว่าเล่นได้นะนะครับ damage สามสิบห้าเลย
ลูกสองมั่ง
ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ
ไม่ลูกซองใช้มีแต่เอเอ็น
ใครเอาไปเล่นนี่แบบโคตรโหด
เลขอะไรครับพี่เลขอะไร
ประมาณนี้ครับผมหนึ่งร้อยกล่องคร่าวๆนะครับก็ ถามว่าเกลือไหม
เขา
มันก็
ไม่ เอามาทำได้
พอรับได้นะพอมันมันพอรับได้อยู่
ไม่ใช่
แปดห้า
นะครับแบบนี้
หกศูนย์แปด
ถือว่าโอเคถือว่าโอเค
แปด โอนไปละ
โอเคหรือเปล่าวะเนี่ยครับมีที่มีของนี้ก็มีเนี่ยแหละครับหัวตัวนะครับ
กระเป๋าเต็ม เต็มกระเป๋าเต็ม
เจ็ดห้านะครับแล้วก็
ห้าสิบใช่ไหม
พันมีดพันมีดพัน
โอนไปแล้วพี่
ปืนสามร้อยนะครับอันนี้หัวตัว หัวตัวสามร้อยนะครับแล้วก็มีตัวห้าร้อยอันนึงก็เป็นกันดั้ม
เก็บที่
นี่ครับอันนี้
ผมขออะไรเดี๋ยวไปฟาร์ม skill ตัวอีผมยังไม่มีเลยพี่เพิ่งมาเล่นใหม่
เป็นเหมือนแบบคล้ายพวกของเล่นทั่วไปนะฮะแล้วก็สกายี่สิบเอ็ดที่ผมมองว่าดี
นี่
ก็ประมาณนี้ครับผมหนึ่งหนึ่งร้อยกล่องคร่าวๆนะมาเปิดให้ดูกันช่วงเวลาตีสามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็ ให้ดูว่า เปิดกล่องแล้วมันได้อะไรบ้างก็ประมาณเนี้ยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรละเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ